ทรมานกับท้องผูกทำอย่างไรดี ถ่ายอุจจาระได้น้อยกว่าปกติ หรือถ่ายอุจจาระไม่ออกเป็นระยะเวลานาน เช่น ถ่ายยากต้องใช้แรงเบ่งมาก ถ่ายไม่สุดหรืออุจจาระเป็นก้อนแข็งค่ะ หากมีอาการท้องผูกเป็นระยะเวลานาน ก็นำไปสู่ภาวะท้องผูกเรื้อรังค่ะ ในมุมมองการแพทย์จีน อาการท้องผูกเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยสาเหตุที่มักพบได้บ่อยเกิดจากความร้อน ความชื้น สะสมในปอด ในกระเพาะอาหาร และลำไส้ ความร้อนที่สะสมอยู่นี้จะไปทำลายสารน้ำและของเหลวในลำไส้ทำให้ลำไส้ขาดความชุ่มชื้น และมีอาการท้องผูก อุจจาระแข็ง และอึดอัดท้องนั่นเองค่ะ ในทางการแพทย์จีนจะเน้นการแก้ปัญหาท้องผูกจากต้นเหตุ โดยใช้หลักการขจัดพิษร้อน พิษชื้นที่สะสมในปอด ในกระเพาะอาหารและลำไส้ทำให้ลำไส้มีความชุ่มชื้น มีสารหล่อลื่นอย่างเพียงพอ การขับถ่ายดีขึ้น และอาการท้องผูกจะค่อยๆทุเลาลงค่ะสำหรับท่านใดที่กังวลใจเกี่ยวกับอาการท้องผูก ทุกปัญหาสุขภาพการแพทย์จีนมีทางช่วย เอินเวย์มีทางออก สามารถโทรเข้ามาปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ค่ะ